พัดลมตัวนี้คุณลูกค้าแจ้งว่าไม่หมุน ผมใช้มิเตอร์เช็คดูนะครับ นี่คือมิเตอร์เช็คดูว่า มอเตอร์เสียหรือไม่ ปรากฏว่า มอเตอร์ใช้ได้ครับ ผมก็เลยเช็คขั้นตอนต่อไปก็คือว่าผมเปิดหน้ากากออกมาแล้ว ปรากฏว่าพัดลมมันหมุนไม่ได้จริงๆ เพราะมันฝืด นะครับ มันฝืด มันฝืด ผมก็เลยเปลี่ยนจากของเดิมที่เป็นบูชนะครับ แคนบูชเป็นบูช แล้วใช้ตัวลูกปืนตัวนี้เป็น ตัวใหม่ นวัตกรรมใหม่ใช้ใส่แทนเข้าไปนะครับ หลังจากที่ผมแก้ไขแล้วมาดูกันครับว่า ใช้ได้หรือไม่ เป็นยังไงนะครับอ่าตอนนี้ผมเสียบปลั๊กแล้วนะครับ ผมเสียบปลั๊กแล้วผมจะ เปิดพัดลมดูนะครับ อ่าอันนี้เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งอ่าพัดลมทำงานแล้วครับ แล้วจะหมุนคล่องนะครับ อ่าดูเบอร์ต่อไปนะครับ อ่าเบอร์สองนะครับ เบอร์สองก็จะแรงขึ้นนะครับ อ่าต่อไปเบอร์สามครับ เบอร์สามก็โอเคครับเบอร์สามนะครับเห็นว่าพัดลมมีความแรงขึ้น ขอบคุณครับ ผ่านผ่าน